ผู้จัดการส่วนตัวแอฟทักษอร แอฟทักษอรเข้าหมวดอ้อนผู้จัดการส่วนตัว ไม่ไหวบอกไหว ทำงานติดกันทุกวัน ออกปากบอกเองเลยว่าไม่ไหวบอกไหว จริงๆสำหรับคุณแม่สายสตรอง แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์รูปคู่ภาพกับคุณเปิ้ล ผู้จัดการส่วนตัว โดยที่ทั้งสองคนนั้นมีใบหน้าที่อิดโรยเต็มที่แล้ว ซึ่งสาวแอฟทักษอรได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า ไม่ไหวบอกไหว ทำงานติดกันทุกวันสภาพเริ่มไม่ไหวแล้ว แต่พี่เปิ้ลยืนยันไปค่ะ ไปต่อค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าให้มีวันหยุดหนึ่งวันเต็มๆ ให้หยุดในวันแม่ ทำหน้าที่ของแม่และลูกที่ดี พาคุณยายและน้องปีใหม่ไป entertain สรุปอย่างนี้เรียกว่าวันหยุดใช่ไหมคะพี่เปิ้ล happy กับงานในทุกๆวันนะคะ แค่อยากอ้อนพี่เปิ้ลเฉยๆ งานนี้เพื่อนในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับต่างก็มาให้กำลังใจสาวแอฟกันอย่างรัวๆเลย ซึ่งทางด้านคุณเปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวเอง ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ารักนะคะคนดีของพี่เปิ้ล วิ่งค่ะที่รัก